สวัสดีค่ะ สวัสดีในกลางดึก สวัสดีทุกคนเลยนะคะสำหรับชาวอสกหเนาะที่เข้ามาอัปเดตข่าวสารกันในช่วงกลางดึกของวันนี้ วันนี้คลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่2เนาะเมื่อสักครู่นี้เพื่อนๆคงจะได้รับฟังกันไปแล้ว แต่ว่าต้องขอแจ้งข่าวก่อนว่า เดี๋ยวเราจะทำคลิปอีกนะคะเป็นคลิปสั้นๆ แล้วก็ถือว่าเป็นคลิปที่ เหล่าบรรดาแฟนคลับของทางเจ้าคุณพระน่าจะดีใจ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครไม่นอนนะคะ เดี๋ยวมารอรับฟังข่าวสารกัน ก็พยายามที่จะทำเป็นคลิปสั้นๆแยกออกมานะคะเพื่อนๆจะได้ฟังกันง่ายหน่อย โอเคนะคะ เราไปอัปเดตข่าวสารกันเลย ใน 2 วันที่ผ่านมาเนาะก็สารวนอยู่กับเรื่องของวันฉัตรมงคลใช่ไหมเอ่ยเดี๋ยวเราไปดูข่าวสารกันนิดนึงของวันที่ 2 พฤษภาคม แล้วค่อยมาดูข่าวของวันที่ 4 แต่ก็จะอยู่ในประเภทเดียวกันค่ะหมวดเดียวกัน ดังนั้นเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังข่าวสารแล้วอย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวนี้ด้วยจ้า วันที่ 2 พฤษภาคมในหลวงพระราชินีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ทักษิณานุปทาน พระราชพิธีฉัตรมงคล ปีพ.ศ. 2568
เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุปทานในการพระราชพิธีฉัตรมงคลพุทธศักราช 2568 โดยมีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารคู่พระบรมอัฐิและพระอัฐิพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินีพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยกาเจ้าพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีพระบาทสมเด็จพระประเมนมหาอนันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดี สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารอง และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สมเด็จพระอมรินทราบรมราชินี พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย สมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินี พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้า สมเด็จพระศรีสุลาลัย พระบรมราชชนนีในรัชกาลที่ 3 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินี พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ซึ่งประดิษฐานที่พระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร ต่อจากนั้นพระสงฆ์ 27 รูปสวดพระพุทธมนต์จบแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศน์พระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธี เชิญไปปักที่จงกลธรรมาสน์จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรม เสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรสำหรับพระบรมอัฐิและพระอัฐิทรงธรรมทรงศีล พระพรหมกวีเจ้าวัดวัดกัลยาณมิตรถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาเรื่องอปริหานิยธรรมกถาจบแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศเสร็จเจ้าพนักงานนิมนต์พระสงฆ์ที่สวดพระพุทธมนต์และถวายพระธรรมเทศนารวม 28 รูปขึ้นนั่งอย่างอาสน์สงฆ์เที่ยวละ 14 รูปจำนวน 2 เที่ยวพร้อมแล้วล่าพระภูษาโยงแล้วส่งทอดพระไตร 14 ไตรเที่ยวแรกเมื่อพระสงฆ์ที่สวดพระพุทธมนต์และถวายพระธรรมเทศนาสดับปกรณ์พระบรมอัฐิและพระอัฐิพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาแล้วส่งทอดพระไตรอีก 14 ไตรเสร็จแล้วทรงกราบพระพุทธรูปประจำพระชนมวารคู่พระบรมอัฐิและพระอัฐิสมเด็จพระบรมราชบุพการีที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลาแล้วทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิสมเด็จพระบรมราชบุพการีที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร พระราชพิธีฉัตรมงคลเป็นวันที่รำลึกถึงพระราชพิธีบรมราชาภิเษกที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์และราชอาณาจักรไทยสืบต่อจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามโบราณราชประเพณีในวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562
ต่อมาก็เป็นข่าวของวันนี้นะคะวันที่ 3 ซึ่งเมื่อวานนี้วันที่ 2 เขาได้ใส่ชุดสีเหลืองทองมีสายสะพายสีชมพู ส่วนวันนี้อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นเลยนะคะก็จะเป็นชุดสีฟ้า แต่เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมเอ่ยว่าข้างๆชุดสีฟ้าก็ยังมีคนอื่นอีกที่กำลังรอต่อคิวจะได้รับการสถาปนาขึ้นมาไล่ๆกัน เราไม่แน่ใจว่าความต่างกันมันคือตรงไหนนะคะเพราะว่าบางครั้งก็จะใส่ชุดสีขาวบางครั้งก็จะใส่ชุดสีแดงบางครั้งก็จะใส่ชุดสีน้ำเงินอย่างในวันนี้นะคะคนที่มาร่วมงานแล้วก็มีคิวว่าจะได้รับการสถาปนาต่อไปเพราะว่าคนนี้ก็ได้รับการออกงานเป็นผู้แทนพระองค์อยู่หลายครั้งหลายคราแล้วก็ในเดือนพฤษภาคมก็จะมีการออกงานด้วยคือตีคู่มาพร้อมกับอรอนงค์เลยเรียกได้ว่าเป็นเบอร์2รองจากอรอนงค์คนที่ใส่ชุดสีน้ำเงินนะคะก็จะมีพลตรีหญิงคุณหญิงชยุตราวชิรพัทธโสภาส่วนอีกคนหนึ่งก็คือคุณหญิงภัทริยาลงกรณ์ซึ่งคนนี้ก็เป็นตัวตึงด้วยเช่นกันดังนั้นเดี๋ยวเราก็คงจะต้องมารับข่าวสารกันอีกว่าสองคนนี้ก็จะขึ้นมาเป็นเจ้าคุณพระเบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5เบอร์6หรือเปล่าเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับพสกนิกรทั้งหลายหรือว่าคนที่รักสถาบันคนที่สนับสนุน ทางพระราชินีสุทิดาหรือว่าคนที่สนับสนุนทางเจ้าคุณพระคุณมีความรู้สึกอย่างไร โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคนที่สนับสนุนพระราชินีนะคะซึ่งตอนนี้เขาก็ทำใจไม่ได้จริงๆกับข่าวสารที่ออกมา รวมทั้งการออกมาใส่ชุดสีฟ้าในวันนี้แล้วคาดว่าในวันพรุ่งนี้ก็คงจะมีอะไรให้ตกตะลึงกันอีกดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูการแสดงความคิดเห็นนะคะเพราะว่าเขาได้โพสต์ออกมาเมื่อ2ชั่วโมงที่ผ่านมา เขาบอกงานนี้สนุกปากพวกล้มเจ้ากันหลักคราวนี้ ความคิดเห็นใต้โพสต์นะคะบอกว่าบางทีเราต้องคิดว่าท่านเลือกเองจะไม่รู้เลยเชียวหรือคะว่านางเป็นยังไงต้องทำใจค่ะไม่ก็หันหลังสำหรับตัวพี่นะคะสงสารแต่สมเด็จท่านเนี่ยแหละ ได้แต่ส่งกำลังใจให้พระราชินีค่ะ กำลังดีใจและชื่นชมตอนที่ไปประเทศภูฏานกลับมาเจอภาพแบบนี้หมดใจเลยค่ะขอให้พระราชินีทรงพระเจริญ มันหวังร้ายจริงๆมันเป็นนางมารจริงๆต่อไปนี้เราจะช่วยกันตัดภาพที่ไม่ใช่ออกไปกันดีกว่าคนจะถอยห่างก็เพราะแบบนี้แหละ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกบอกไม่ถูกในหลวงจะมีนางในกี่สิบกี่ร้อยก็ตามใจให้อยู่รับหูรับตาให้สมควรว่าเป็นนางในอย่าให้ออกมาเดินลอยหน้าลอยตาสร้างความรำคาญใจให้กับประชาชนอีกเลยติดแฮชแท็กด้วยนะคะอย่าทำร้ายจิตใจพระราชินีสุทิดาของพวกเราแล้วก็มีคนเข้าไปบวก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 นะคะบอกว่าเห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย ก๊อปปี้มาจากนางสีฟ้าไม่ผิดเลยยายสตรอเบอรี่ คงจะหลงมากสังเกตเห็นดูว่าจะหันมองนางตลอดเลย เวรกรรมของประเทศที่มีแต่องครักษ์หญิงล้อมหน้าล้อมหลังชาติอื่นไม่เคยเห็น นางมานานแล้วนะ เห็นตามตลอดเลยตอนนี้ทำไมเหมือนหลงจังเลยคะ จริงค่ะ เราก็เห็นว่าหันมามองนางตลอดเลย เกลียดนางจังเลย ไม่พอก็เป็นแบบนี้แหละ ถอยห่างกันดีกว่า สนิมเกิดจากเนื้อในตนจริงๆ แต่พระองค์หญิงเสด็จด้วยมันคงไม่กล้าทำตัวเด่น อันนี้หมายถึงฟ้าหญิงสิริวัณณวรี สีชมพูอยู่ยากแล้วแหละ ประชาชนไม่อินค่ะ ในหลวงโปรดฟังเสียงประชาชนบ้าง เบื่อจริงๆ ใช่ เครียดมากๆ ตามอีกแล้ววันนี้ใส่ชุดสีฟ้า เฮ้อ เราว่าเขาเลียนแบบแม่องค์ทีนะ การกรีดนิ้วและท่าทาง ใช่ค่ะ กรีดนิ้วขนาดกราบพระยังกรีดนิ้วเลย คุณพระว่าเยอะแล้วคนนี้เยอะมากกว่าเลยนะ เงียบๆทำเนียนๆ หน้าอ้านหน้าทนดีจัง คิดเหมือนนางสีฟ้าแหละค่ะ ทายาทอสูร แต่ฉันแน่กว่ามากๆ อยู่ที่ในหลวงปล่อยให้มันทำ มันปฏิบัติหน้าที่ก็ต้องใส่เครื่องแบบมาให้คนรู้ละสิ ว่าฉันนั้นเป็นนางบำรุงคนโปรด อยากจะขออะไรก็ขอได้ น่าเบื่อฉันจะเลิกดูข่าวแล้วแหละ จะดูแต่ข่าวพระราชวงศ์คนอื่นๆ ปล่อยให้พวกล้มเจ้ามันเล่นให้สนุกกันไปเลย ขอให้เวรกรรมลงโทษมัน สามีภรรยาถ้าไม่มีศีลคอยค้ำจุน ภรรยาอายุมากสามีก็จะตีจาก แต่สามีไม่มีคนใหม่ เพราะรำลึกถึงความดีของภรรยา เห็นด้วยตัดออกไม่ต้องมีการส่งต่อรูปของมันนะ ทำไมอ่ะ เราไม่เข้าใจเลย เพราะความอยากไม่พอไง สุดๆ เอาออกมาทำไม มีแต่คนใฝ่สูงทั้งนั้นแต่ละคนอีส่วนเกินมาอีกแล้วเบื่อมาก เขาใส่สีโทนอ่อนๆกัน ออดอนี่ใส่สีแบบเด่นมาเลย ทุเรศจริงๆ ต่อไปนี้จะเป็นความคิดเห็นที่ค่อนข้างโหดนิดนึง ดังนั้นครั้งนี้ก็น่าจะเป็นบทเรียนที่ทำให้ทางสำนักพระราชวังหรือว่าคนข้างในได้ตรองดูว่าการกระทำแบบนี้มันเหมาะสมหรือเปล่า เพราะว่า สุดท้ายแล้วสนิมมันก็เกิดขึ้นจากข้างในนั่นเอง ดังนั้นคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นโหดๆแบบนี้เป็นคนที่ผิดหวังจากการกระทำแล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่ได้ให้เกียรติทางพระราชินี พระราชินีถูกหักหลัง จะเรียกได้ว่าสลิ่มตาสว่างก็ว่าได้ เพราะว่าเขาก็ตัดพ้อในลักษณะที่ว่ามันจริงนะ มันจริงเหมือนที่พวกฝ่ายประชาธิปไตย3นิ้ว3กีบทั้งหลายได้พูดเอาไว้ตั้งนานแล้วมันเป็นเรื่องจริงเลย เพราะฉะนั้นอย่าไปด่าพวกสามกีบ สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันใช่อ่ะ มันตามที่เขาได้ว่าเลย เพราะฉะนั้นปล่อยเลย เอาให้สนุกกันเลย เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูกันละกัน เราก็ค่อนข้างงงเหมือนกันนะว่าทำไมในปี 2567 จนกระทั่งถึงปีนี้เหมือนกับว่า ก็เดินหน้าเต็มสูบอะไม่สนใจว่าจะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างไร แม้กระทั่งในปี 2564 2565 2566 เหมือนว่าจะรับฟังเสียง เพราะว่าตอนนั้นก็โจมตีหนักเนาะในฝ่ายของม็อบก็มีการปราศัยมีการวิพากษ์วิจารณ์ แล้วเหมือนจะว่าจะดีขึ้นก็อพยพย้ายกันไปอยู่ที่เยอรมนี แล้วสุดท้ายก็กลับมาแล้วก็เหมือนกับพยายามที่จะสร้างภาพพจน์ให้มันดีขึ้น แต่กลับกลายเป็นว่าไม่แน่ใจเกิดความหลงหรืออะไรเกิดขึ้นนะคะ เพราะตอนนี้เต็มสูบเลยจ้ะ ตอนนี้มีเรียงคิวที่กำลังจะรอการสถาปนา เพื่อนๆอย่าลืมติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำเป็นคลิปสั้นออกมาอีก พยายามที่จะรายงานให้ทันอยู่ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูความคิดเห็นนี้ที่ค่อนข้างที่น่าจะตกใจอยู่ไม่น้อย คนคนนี้ก็ได้แสดงความคิดเห็นที่ค่อนข้างดุเดือดตรงไปตรงมาบอกว่า ทำตัวลอยหน้าลอยตาคือเขาเป็นคนสำคัญที่ในหลวงรักที่สุดว่าอย่างนั้นเถอะ คือให้แต่งชุดเหนือกว่าราชินี ไม่เข้าใจในหลวงทำไมทรงไม่พอ ไม่ยอมพอเสียทีอายุก็ขนาดนี้แล้ว ควรจะพอได้แล้ว แล้วมีพระราชินีสุทิดาอยู่เคียงข้างกายแสนดีแค่ไหน พระราชินีสุทิดาช่างดีเหลือเกิน ลุ้นนางคนนี้ดูไม่ดีอย่างที่ท่านคิดนะท่าน นอกจากนั้นก็มีคนเข้ามาร่วมกันแสดงความคิดเห็นด้วยบอกสงสารพระราชินี นางคนนี้ไม่ดีตั้งแต่ยังไม่ทำหน้าแล้วด้วย ทำตัวแย่ไม่รู้ว่าในหลวงหลงกลนางคนนี้ไปได้อย่างไร เสริมจนหน้าโหล พระราชินีสวยแบบธรรมชาติกริยามารยาทก็ผู้ดีทุกกระเบียด คุณมาดามเจริญทรัพย์รักกษัตริย์ไทยก็ได้แสดงความคิดเห็นต่อนะคะ บอกว่าสู้ในหลวงรัชกาลที่ 9 ไม่ได้เลย ไม่นำสนมน้อยมาออกอวดชาวโลก มาดูที่ความคิดเห็นสุดท้ายอันนี้แรงมาก สมน้ำหน้าพระองค์ทำตัวเองสร้างปัญหาเอง ก็ถึงว่าพวกสามกีบว่าไม่ควรไปด่าพวกเขาหรอก เพราะว่าพระองค์ทำตัวเองทุกอย่างไม่สนใจจิตใจพระราชินีบ้างเลย ควรพอไม่พอหามาตลอดไม่หยุดสมควรแล้วที่พวกสามกีบว่าโอ้โหนี่โหดมากนะ ถือได้ว่าเป็นปฏิกิริยาโต้ตอบของคนที่รักสถาบันแต่เหมือนกับว่าถูกเพิกเฉย ถูกละเลยหรือว่าถูกหักหลังก็ว่าได้ เพราะว่าเขาก็พยายามที่จะติดต่อสื่อสารพยายามส่งเสียง จะบอกว่าในหลวงไม่ทรงทราบมันก็อาจจะไม่ใช่เนาะเพราะว่า สลิ่มเขาก็ไปวิพากษ์วิจารณ์กันในเพจต่างๆ ค่อนข้างที่จะไปทั่วอยู่ดังนั้นจะบอกว่าถูกปิดกั้นมันก็อาจจะไม่ค่อยสมเหตุสมผล แต่อย่างไรก็ตามนะคะ นี่คือปฏิกิริยาแล้วเราเชื่อว่าเดี๋ยวหลังจากนี้มีงานสำคัญอย่างแน่นอน ดังนั้นเพื่อนๆนะคะที่ติดตามข่าวสารอยู่ อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ว่าคุณเห็นด้วยหรือคุณไม่เห็นด้วย แล้วคุณคิดว่าเหมาะสมหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคนที่สนับสนุนพระราชินี หรือว่าคนที่สนับสนุนทางเจ้าคุณพระ สามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้นะคะ ว่าคุณคิดว่าสถานการณ์ของราชินีสุทิดา และสถานการณ์ของเจ้าคุณพระเป็นอย่างไร ช่วยกันแสดงความคิดเห็นค่ะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ในการนำเสนอข่าวนี้ด้วยจ้า ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ